พอล้วงลูกนกออกวันแรก ตัวผู้ก็เริ่มจะผสมตัวเมียแต่ตัวเมียยังไม่ยอมไม่ผสม มีการหยิกจิกตีกันเละเหมือนกับโอดรายแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ ช่วงนี้ต้องกิน อาหารในสมบูรณ์อาหารสด เดี๋ยว สักประมาณวันสองวันตัวเมียก็จะเริ่มขาบหญ้าแต่งรังไหมเพื่อที่จะ ไข่ก็ใช้เวลาประมาณ5 วัน เดี๋ยวก็มีไข่ลูกเรกออกมา มันจะหยิกตีกันประมาณสัก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็นั่นอยู่